ครับ นู่ กลาดเกลื่อนเลยพี่น้อง อะ มันเพิ่งตายครับนี่บางตัวยังไม่ตายเลย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านปะ เดี๋ยวชวนท่านผู้ชมไปจับปลาข่อน ปลาน้ำแห้งครับปลาน้อยครับปลาเล็กปลาน้อยที่น้ำมันแห้ง เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปชมบรรยากาศจับปลาข่อนไปกับอุชิตับก็อย่าลืมกดติดตามให้อุชิตับดีเด้อ กดมาเยอะๆสับตะไคร้ตะพื้ตะพือเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะชมกล้องหน้าแล้วกันพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศโดยรวมนี่ครับ นาอุชิตับ หว่านนาต้มเสร็จน้ำเปิดน้ำให้แห้ง แล้วก็ ข้าวก็งอกแล้วแต่ฝนยังไม่มาครับ ฝนยังบ่ตกพี่น้อง โอ้ เห็นแต่ด่านปลาเลยนี่ โอ้ ด่านปลาด่านนก อ่ะเราไปตามหาปลาข่อนพี่น้อง อู้ดูตรงนี้ นั่นจุบจับจุบจับจุบจับเลย พรุ่งนี้มาน่าจะทัน นี่ครับ นก ทันนกแล้วครับนกมันมากินครับ พี่น้อง เอ้า ไข่ของผม เจอ อะไรนี่ เจอจอนปอนไปแล้วครับไข่ของผม ไข่นกปัด อืมมันเจาะหมดเลยครับพี่น้อง พังพรเยอะด้วยแถวนี้นะครับ โอ้ เนี่ย มันเจาะเลย เอา แต่นี่ถ้ามันเจาะอย่างเงี้ย ไอ มันไปแล้วครับนี่นะนะโดนเจาะหมดเลย โอ้ยพี่น้องดู นั่นโดนเจาะหมดเลยพี่น้อง โดน พังพรนะพังพรเยอะ นี่ครับ เสียดายครับ พังพรเจาะมาเลยพี่น้อง ทีนี้ถ้าเจาะอย่างนี้แม่มันไม่อยู่แล้ว อ้าเสีย ไม่รู้พังพรหรือเหยี่ยวครับมันมีเหยี่ยวเมื่อกี้บินอยู่ ตรงหัว นี่ครับอ่ะ เดี๋ยว พาท่านผู้ชมมาดู ปลาข่อนมีหรือเปล่าครับ ดูตรงนี้หน่อยพี่น้อง โอ้ ได้ลูกปลาช่อนครับตัวหนึ่ง นี่ครับลูกปลาช่อน เอา ลักทุเลหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ นกมันเยอะครับ นกมันก็มา หากินเนาะ กินก่อน อันนี้อ๋อจอนปอนก็เยอะ พังพรนี่แหละครับ นะพี่น้อง ดูสิมี ช็อตเด็ด ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันไหม นั่น ตรงนี้เมื่อวานปลาอย่างเยอะ มาวันนี้หายหมดเลย นกมันกินหมด โอ้ เกลี้ยงเลย เกลี้ยงมันมีเหลือเลย <laughs> นะพี่น้องเดินเลาะกัน เผื่อมี พวกช่อน ใสงามๆหลงเข้ามา เอ้าเอ้าตัวนี้อุ้ยมีแต่กุ้งเลยพี่น้อง ได้กุ้งครับ กุ้งน้อย กุ้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะเนี่ย มามามาปลาปลาอะไรนี่ ปลาอยู่ตัวหนึ่งโอ้นี่กุ้งอีกกุ้งอีก ไปเลยมามามาอยู่นี่ก็ตาย ฮะพี่น้อง หาอยู่หากินอย่างนี้แหละครับ เดินจับปลา แย่งนกครับตอนนี้แย่งนก มีทันนกครับนกมันมาไวมาก มีแต่รอยนกทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ก็แย่งนกแหละ เสียดายเด้หลุมนั้นน่ะปลาอย่างเยอะเลยเมื่อวาน เดี๋ยวน้ำแห้งไวมากด้วย อ่ะ พี่น้องชมกันเรื่อยๆครับ เพื่อมี หลุมปลา ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน เพื่อได้ปลา นี่ก็นาหวานต้มเหมือนกันครับนี่ งอกมา หวานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับหวานพร้อมๆผมเนี่ย โอ้เสียดายครับ ปลาตาย จนแห้งเลย เอา วันนี้มีบ่ นี่พี่น้องดูก่อน สิมีบ่อปลาเนี่ยตรงนี้นี่ ดูก่อนมีบ่ออาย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 าได้ปลาปลาหมอ นี่ครับ ปลาหมอ นี่ครับเก็บเล็กผสมน้อยครับ ช่วงนี้ปลามันอาจจะยังไม่หลาย เราไม่เก็บก็ เจอนกเก็บ โอ้ มีครับโอ้ดูรอยครับรอยพังพร พังพรเยอะครับโอ้ดูตรงนี้พี่น้อง <laughs> เสียดายดูพี่น้องนี่ ยังไม่ตายนะครับปลาแบบนี้ครับ ที่มันอาศัยโคลนนี่ครับ เก็บเล็กผสมใส่โคลน ขี้ตม พรางตัวมันอยู่นี่ครับ เอา ตรงนี้น่าจะปลาใหญ่น่าจะโดนกินไปแล้วเนี่ย เห็นแต่รอย เฮ้ยพี่น้อง ชมกันเรื่อยๆ บรรยากาศ เอา นี่ครับมีอีกที่หนึ่ง โอ้ย นี่ครับ โอ้ ปลาอะไรมั่งเนี่ย โอ้แต่ลูกปลาดุกนี่ใสขนาดนี้ก็ แทงเจ็บเหมือนกันนะพี่น้อง ปลาช่อนนี่ครับ เอาเก็บเข้าไป ลูกปลาช่อนทั้งนั้นเลย นี่ครับนี่ยังกระเดวกระเดวอยู่เลยครับนั่นนะนะ นี่ครับ ตัวนี้ตายแล้วเดี๋ยวเพิ่งตายก็ ไม่ได้มีมีมีอะไรไหมมีกบเรืออะไรหรือเปล่า อ่ะเก็บไปอีกพี่น้อง หาเลาะ ไปเรื่อยๆ สิมีปลาให้จับโบ ในน้ำตรงนี้เมื่อวานนี่ วานน้ำตรงนี้ น้ำยังเยอะโอ้ดูพี่น้องกลาดเกลื่อน <laughs> โอ้ ดูครับ นู่ กลาดเกลื่อนเลยพี่น้อง อะ มันเพิ่งตายครับนี่บางตัวยังไม่ตายเลยบางตัวยังดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ วันนี้มัน อยู่ในหลุมครับขุดเอา ไปทั้งดินก่อนพี่น้อง เก็บไป ได้มั่งไม่ได้มั่งเสียดายปลานิลเด้ถ้าเจอเนี่ยเอาไปปล่อย ปลานิลทั้งสองตัว ปล่อยสะอุชิตับ เก็บเบิดแล้วผมนี่นะครับ โอ้ย อืม ปลาปลาปลาช่อนนี่ครับ ช่อนยังไม่ตายนี่ยังดิ้นอยู่เลย เอา เอานี่ครับพี่น้องนี่ เก็บไปเลยครับ เสียดาย โอ้ยลูกปลารดด้วย ปาดเพิ่งเจอเนี่ยแหละลูกปลารด โอ้ยดูรอยกบ กบมันออกกลางคืนนะหากินนี่พี่น้อง ขึ้นมาอยู่นี่ ช่อน นี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง เอาเดินเลาะดูครับ เผื่อมี หลุมอื่นอีก หมดแล้วบ่ โอ้ เดี๋ยวไปดูใต้ต้นนู้นพี่น้องต้นมะเกลือ เผื่อมีไป หลบอยู่แถวๆนั้น ต้นมะเกลือ กำลังออกลูกใครจะถ่ายพยาธิก็มาเด้อ มาเก็บเอา นี่ เอา เอา นี่ครับเตรตรอดเตรตรอดโอ้มีกุ้งด้วยมีกุ้งด้วย เฮ้ โอ้ยมีดีดมีดีด นี่อันนี้เรียกปลาปลาซิว มีกุ้งกุ้งไม่พันครับ อ่าพวกเจ้านี่เนาะ ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อน อยู่ไปก็เสร็จนกหมดเลย พี่น้องกุ้งหลายอยู่ เอากุ้งไปตกปลาดีกว่ามั้ง โอ้ ยโยโยโอ้โหโดนปูครับ นี่นี่ปูมันจะหนีบมือผมครับโอ้ โอ้โหมันมุดไปแล้วครับพี่น้อง ไปช้อนไปนู่นแล้ว ซิว อืม อืมกับปลาซิวโอ้ยมีปลาช่อนด้วย อืม อืมกุ้งด้วยพี่น้อง ไหน กุ้งเอาไปตกปลานี่แหลมเลยเนี่ยเนี่ย น้ำแห้งกว่านี้นกมากินหมดเนี่ย เอ้า ซิวน้อยก็จับหมดเลยผมนี่เนี่ย โอ้โหปลาซิวครับปลาซิวลายอยู่ พอได้แต่หมกอยู่นี่นี่ เก็บเล็กผสมน้อยนี่ เอากุ้ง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 แม่พันธุ์นี่ กุ้งแม่พันธุ์ อ่าใครมาดูคลิปอุ๊ชิตับก็โอ้ย นี่แหละครับบ้าบ้าบอๆอย่างนี้เลยพี่น้อง แล้วก็จะนี่ โอ้โนโน อืม ปลาช่อนครับ จะเดินหาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนี่แหละช่วงนี้ก็ น้ำแห้ง ก็ หาเก็บบรรยากาศ ปลาข่อน ดู ไปแล้วไปแล้ว น้องเก็บบรรยากาศปลาข่อนให้พ่อแม่พี่น้องมาชมกันนี่ นี่นี่เห็นไหม ลูกปลาช่อนครับเอาไปนู่นเลย นี่หนีไปนู่นตัวหนึ่ง เด้อพวกเจ้า เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวหมก รู้จักบ่สิพาไปเที่ยวหมก โอ้ หยิบมาโดนปลาสักตัว โอ้ย นี่ครับ โอ้ลูกปลาขาวก็มีว่ะ เอาเลยปลาซิว อยู่ไปคืนนี้ก็เสร็จ กบนาครับกบนามันจะออกมาหากิน ที่มีใส่น่าจะลองมาใส่ เอา ตัวนี้ครับ ดูดูรอยนกพี่น้อง <laughs> อยู่ได้หรอกอยู่ไปก็นั่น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 เอาปลาช่อนตัวหนึ่งไปไหน นี่ครับปลาช่อนปลาช่อน นี่จับอีก ไปก็เจอนก นกเยอะครับทุกวันนี้ เอา นี่ครับ ได้ทั้งไข่ได้ทั้งปลาวันนี้ ไข่ เก็บไว้ก็โดน ได้ได้จอนปอน บ้านผมเรียกพังพรบางคนก็เรียกจอนปอน อีสานก็เรียกอะไรจอนปอนอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> บ้านผมก็เรียกกำพูนกำพูนครับพี่น้อง เอา ไปดูอีกพี่น้อง เออมี โอ้หนู โอ้นี่ตายจนแห้งแล้วตัวนั้น เสียดาย มันมีหลุมอื่น นั่นนี่ เจอแล้วนี่บักตัวใหญ่ โอ้ มัน ตัวใหญ่นี่ใส่ไปแต่มันเพิ่งตายแหละพี่น้อง เดินชมไปเรื่อยพี่น้อง ใคร ดูแล้วก็คิดถึงบรรยากาศ บ้านไร่คอกนา บางคนก็เคยอยู่ต่างจังหวัด เคยทำไร่ทำนาก็ไปหางาน ทำอยู่กรุงเทพเนาะ มาดูบรรยากาศก็คิดถึงบ้านจังเลย <laughs> นี่ครับ โอ้ชีวิตอุ๊ชิตับก็ ผ่านมาเยอะแล้วครับ เป็น ทำงานบริษัทก็ทำมาแล้ว ตอนนี้ก็มาลุยทำธุรกิจ ตัวเองอยู่บ้านครับเทเสาปูนสิทธิบัตรขาย เสาปูนที่สามารถเดินระบบไฟฟ้าได้ครับ ใครปลูกบ้านแล้วก็ สามารถเดินระบบไฟฟ้าได้เลยสั่งทำได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง สั่งทำได้ก็อุ๊ชิตับ ครับ ก็มาลุยธุรกิจเองอยู่บ้าน ค่อยๆสร้างค่อยๆทำตลาด ค่อยๆทำให้ ลูกค้ารู้จัก เพราะว่าเราเปิดร้านใหม่เรายังไม่มีฐานลูกค้าก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้อง ตามอัตภาพของเรา ตามกำลังทรัพย์ของเราอุปกรณ์บางทีก็ ยังไม่ครบ แต่ก็พอ ส่งได้ครับในละแวกอำเภอผมเนี่ย พอส่งได้อยู่ครับ ใกล้ๆเรือนเคียงแต่ถ้าต่างจังหวัดอาจจะ ทุลักทุเลนิดหนึ่ง <laughs> เพราะว่าอุ๊ชิตับยังไม่มีเฮียบ รถเฮียบ มีแค่ซาลี่ใช้กระบะลาก เอา นี่ครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผลงาน นี่ครับ นี่ก็ได้ทั้งไข่ ไข่จอนปอนมันเจาะไปแล้วครับ เจาะไปหลายใบแล้วครับก็เลยอันนี้ก็เลย มันร้างไปแล้วครับ แม่มันไม่มากกแล้วก็เลยเอา ไข่ไป ไม่รู้จะทำยังไงครับปล่อยไปก็เจอ พังพรมากิน กีก็เจาะไปแล้ว โอเคครับผมนี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยเด้อไม่เอาบางโปนพ่อแม่พี่น้อง ใครอยู่ต่างประเทศต่างแดนคนทงคนไทยก็ดูก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อุ๊ชิตับแน่วันนี้ขอลาไปก่อนครับ โอ้ดูต้นตะโนด <laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ